สามีของลูกเนี่ยเป็นลูกชายเศรษฐีที่ดิน สมัยเขาเด็กๆในขณะเป็นลูกชายเศรษฐีที่ดินนะ สมัยเขาเด็กๆหลังจากเลิกเรียน ก็ต้องไปดูการชนไก่ ที่บ้านแถวบ้านบ่อยๆทั้งที่คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นคนเข้าวัด เข้าใจ บุญบาป จะคอยห้ามเสมอว่า มันเป็นสิ่งไม่ดี และการทำอย่างนี้จะทำให้เสียการเรียน แต่สามีของลูกก็ยังไปเพราะชอบดู ชอบเชียร์ ด้วยความสนุกเมามัน สะใจแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่มีความสนใจเรื่องบางเรื่องที่ตนชอบเป็นพิเศษ พอโตขึ้นก็ได้สมัครเข้ารับราชการทหาร ซึ่งทหารทุกคนจะต้องฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวหลายอย่าง เช่น ยิงปืนขี่ม้า และแน่นอนที่สุดคือต่อยมวย ดังนั้นในค่ายทหารจึงมีค่ายมวยไว้ซ้อมแข่งขันชก และซ้อมฝีมือไว้เพื่อเตรียมการออกรบ ดังนั้นทุกวันพุธ เหล่าทหารจากกองพันต่างๆจะต้องส่งคู่ชกลงมาท้าประลองหัตถ์ประลองหมัด และเชียร์กันอย่างสนั่นหวั่นไหว ซึ่งสามีของลูกก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น เขาเป็นนักมวยสมัครเล่น เคยขึ้นเวทีชกที่งานวัดสมัยหนุ่มๆซึ่งตอนนั้น ลูกได้ไปดูเขาชก รู้สึกว่าเขาเท่มาก เขาคงรู้ว่ามีสาวๆเชียร์อยู่ จึงร่ายรำท่าไหว้ครูโชว์ลีลาเต็มที่ เขาบอกว่าการต่อยมวยสนุกกว่าการเต้นรำซะอีก จากนั้นเขาก็เข้าไปชก เขาชกที่ท่าแมนมาดมั่นสุดๆเพราะรู้ว่ามีสาวๆเชียร์เขาอยู่ และหลังจากลงเวทีนี่เอง ลูกกับเขาก็ได้ไปมาหาสู่กันเรื่อยมา ประมาณ5 เดือนเขาจึงยกขันหมากมาสู่ขอ ลูกก็โอเคตกลงที่แต่งงานจนมีลูก5 คน แม้มีลูกแล้วเขาก็ยังสอนลูกๆทุกคน ให้รู้จักการต่อยมวยตั้งแต่อ้อนแต่ออก ก็หานวมให้คนละคู่ มีกระสอบทรายแขวนไว้ที่บ้าน เอาไว้ให้ฝึกซ้อม ลูก5 คนผู้หญิงกี่คนจะเนี่ย ผู้หญิง3ผู้ชาย2เขามีนวมไว้ให้ลูกทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิง แล้วพ่อก็จะสอนลูกๆว่า อย่าทะเลาะกันนะลูกนะ ให้พูดกันดีๆแต่ถ้าจำเป็นต้องทะเลาะกันแล้วก็ เอานวมไปคนละคู่ ต่อยกันจนกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ทุกวันพุธ จะยกขโยงลูกไปเชียร์มวยข้างเวที เขาเรียกว่าออกท่าออกทางเชียร์ ตะโกนมวยกันอย่างสุดฤทธิ์ติดขอบสังเวียนกันเลย โดยให้ลูก เดิมพันกันว่า จะเชียร์ฝ่ายไหน ถ้าใครเชียร์ฝ่ายไหนแล้วฝ่ายนั้นเกิดแพ้ คนเชียร์ฝ่ายแพ้นั้นจะต้องมีหน้าที่ไปรดน้ำผักสวนครัวในวันรุ่งขึ้นส่วนตัวลูกเอง มีฐานะเป็นภรรยาทหาร มีความเป็นอยู่แบบสังคมเกษตรกรรม ในค่ายทหารจะมีการเลี้ยงม้าแข่งม้า ลูกก็เลยหันมายึดอาชีพผสมพันธุ์ม้าขาย และยังมีม้าของตัวเองเลี้ยงไว้สำหรับแข่งอีกด้วย ชื่อเจ้าทวีคูณซึ่งที่ค่ายทหารจะมีการจัดแข่งม้าทุกวันอาทิตย์ ในแต่ละวันจะต้องให้มันซ้อม มาถึงเวลาแข่ง คนในครอบครัวก็จะไปลุ้นกัน จะไปเชียร์กัน แต่หลังจากแข่งแพ้แล้ว จึงขายให้คนอื่นไป แต่ลูกก็ยังผสมพันธุ์ม้าขายอยู่อย่างนี้ต่ออีก5 ปีจึงเลิกเพราะผสมจนม้าตายแล้วก็หันมาเลี้ยงลูกหมูขาย ต่อมาก็เลิกก็เปลี่ยนอีกเพราะ หมูตายถูกต้องจ้ะเปลี่ยนมาทำอาชีพผสมวัวถูกต้องจ้ะ ผสมพันธุ์วัว เอาลูกวัวมาขาย จนกระทั่ง เลิกอาชีพเพราะ มาดู DMC
ว้า
ลูกจึงหักดิบเลิกอาชีพพวกนี้ทั้งหมดเพราะกลัวบาป และห้ามไม่ให้ลูกทุกๆคน หันมาทำอาชีพพวกนี้อีกเลย จึงได้ส่งเสริมให้ลูกสาวคนที่3และ5คนที่3และคนที่5ลงทุนเปิดร้านกาแฟ ซึ่งเป็นจังหวะที่พวกเขาได้รับ ยื่นข้อเสนอจากเจ้าของที่ ที่เปิดเป็นร้านกาแฟเดิมว่า จะยกที่ให้เช่าขาย10 ปี เพราะว่าเจ้าของที่เดิมทำแล้วมันเจ๊ง ลูกสาวของลูกจึงได้ลงทุนทำร้านใหม่ทันทีเลยที่เขาเช่าต่อเซ้งต่อ 700,000 บาท พอเปิดขายวันแรกขายดีมากเป็นเทน้ำเทท่า จนเจ้าของที่มาทวงขอที่คืน ซึ่งขณะนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะ แม่ของลูกจะเป็นหญิงไทยใจนักเลง ที่สวยมาก ตอนมีชีวิตอยู่ชอบเล่นการพนัน พื้นบ้านชนิดหนึ่ง เรียกว่า โบก สระโอ บอใบไม้กอไก่โบก โดยมีอุปกรณ์การเล่นคือ1เม็ดมะขาม2เม็ด นำมาผ่าซีกก็จะได้4ซีก 2กระป๋องแป้งเม็ด บางทีก็ใช้กระบอกไม้ไผ่แทนได้ วิธีเล่นจะเอาเม็ดมะขามซีก ทั้ง4ซีก ใส่ลงไปในกระป๋องแป้งเม็ด จับขึ้นเขย่า แล้วก็เทคว่ำลง ซึ่งคนเล่นก็จะมามุงล้อมวงกัน วางเงินและเลือกกันว่าใครจะแทงคู่หรือแทงขี้ โดยดูจากเม็ดมะขามที่ออกมา ว่าคว่ำหรือหงายด้วยจำนวนคู่หรือขี้ ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกมากๆแม่ของลูกเล่นขึ้นมาก ได้เงินเป็นกอบเป็นกำจนตั้งตัวได้ แม่เล่าให้ฟังว่าโดยเฉพาะตอนตั้งท้องลูก ก่อนจะโบก แม่จะเอามือแตะท้อง แล้วบอกลูกในท้องก่อนวางเงินแทงว่า ลูกเอ้ย ลูก ช่วยแม่ด้วยแม่ยังไม่มีนาให้ทำเลย นี่ผืนใหญ่กว่าเสื้อผ้า ปรากฏว่าอัศจรรย์มาก แม่แทงถูกได้เงินเป็นจำนวนมาก เลยเอาไปซื้อที่ แม่เลยเอาใหญ่เล่นโบกเป็นอาชีพ โบกไปโบกมาอย่างนี้เรื่อยๆเขย่าเขย่า แต่มีเคล็ดลับอยู่ว่าพอแทงทีไรก็จะต้องแตะท้องบอกลูกในท้อง แล้วก็บอกว่าลูกเอ้ย แม่มีนาแล้วแต่แม่ยังไม่มีที่อยู่ พอบอกอย่างนี้ทีไรก็แทงถูกทุกที สรุปแล้วบ้านและที่ดินที่มีอยู่ตอนนี้แม่ซื้อได้จากเงินการพนันที่แม่เล่นได้ทั้งหมด ด้วยเหตุนี้หลังจากลูกคนนี้คลอดออกมา แม่จึงตั้งชื่อลูกว่ากระป๋องมาจากกระป๋องใส่เงิน นิสัยแม่นักเลงมากจะไม่ยอมให้ใครโกงเลย หาก ใครโกง แม่จะกระโดดเอามือโหนกิ่งไม้เอาเท้ายันปึ๊กไปเลย ขนาดโจรที่คิดจะมาปล้นบ้านท่าน โจรเขายังต้องค่อยๆย่อง พอท่านได้ยินเสียงไม่ชอบมาพากลตอนกลางคืน รู้เลยว่าเสียงเดินอย่างนี้นี่ขนาดย่องเบาขนาดไหน ก็รู้ว่านี่โจร พอท่านรู้ว่าเป็นโจรปั๊บท่านก็เลย ทักทายโจรอย่างอาถรรพ์ ไม่กลัว แล้วก็ถามคำแรกว่า กินข้าวยัง กินข้าวกินปลาหรือยังโจรทำไงอ่ะบอกยัง พองั้นเดี๋ยวคอยเดี๋ยว <laughs> แล้วก็เลยไปเตรียมอาหาร แล้วก็ชวนโจร นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็คุยกัน <laughs> คุยไปคุยมาจนโจรงง แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลย แม้แต่กินข้าวยังกินไม่ถูก แล้วก็สารภาพมาว่าตั้งใจจะมาปล้นบ้านนี้นะแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจหมดอารมณ์ เลยไม่ต้องปล้นกัน ท่านจากไปด้วยวัย74 ปี ส่วนคุณพ่อของลูกเสียชีวิตเพราะเป็นมะเร็งที่อัณฑะ เมื่ออายุได้75 ปี หลังจากที่คุณแม่และคุณพ่อตายแล้ว <laughs> บ้านท่านอยู่ก็ กลายเป็นบ้านร้าง <laughs> ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครมายึด ไม่มีใครกล้าเดินผ่าน เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย คนมักจะเห็น ผู้หญิงผมยาวสาวสวยมานั่งอยู่หน้าบ้าน <laughs> คอยกวักมือ เรียกคนที่เห็น <laughs> ให้เข้าไปหา <laughs> ส่วนบ้านลูกยึดหลังอีกหลังที่อยู่ติดกันบางทีก็มีเสียงกระแอมไอและลากเก้าอี้ <laughs> เหมือนมีคนอยู่ในบ้าน แต่พอเปิดเข้าไปแล้วมองไม่เห็นใคร และยิ่งไปกว่านั้นสระน้ำที่อยู่ในบริเวณบ้านจะไม่มีใครกล้ามาขโมยจับปลาตอนกลางคืน เพราะมีคนเห็นคนสูงขาว ปรากฏขึ้นมาในบริเวณสวนสระน้ำจนล่ำลือก็สงสัยกันว่า จะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ลูกที่ตายไปแล้วหรือเปล่า ต่างลูกเคยบวชถึง16 พรรษา เป็นคนใจบุญมากๆชอบทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาเดินจงกรม ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า ทุกวันพระจะถือศีลแปดและนิมนต์พระมาเทศน์ที่บ้านเป็นประจำแล้วก็จะไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านในหมู่บ้านมาฟังธรรมที่บ้านเป็นจำนวนมาก และจะมีพานตั้งไว้เพื่อให้ทุกคนได้ทำบุญ คุณตาสร้างวัดวาอาราม สร้างพระยกที่ทำสาธารณประโยชน์มากมาย เช่นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล สร้างศาลาว่าการอำเภอ แต่สุดท้ายด้วยวัยชราคุณตาก็จากพวกเราไปด้วยวัย85 ปี ลูกสาวคนที่สองลูกเกือบตายหลายครั้ง วันแรกที่คลอด สายสะดือที่ผูกไว้หลุดออกมา ทำให้เลือดออกจากสายสะดือจนตัวซีด ซึ่งถ้าไม่มีใครเห็นตอนนั้นก็คงไม่รอด ส่วนครั้งที่สอง ตอนลูกสาวอายุ3 ปี <laughs> วิ่งซนอยู่บนชั้นสอง วิ่งอีท่าไหนไม่ทราบ พลัดตกลงมาชั้นล่าง หัวไปเสียบกับปี๊บน้ำมันก๊าซ ที่ตัดเป็นปากฉลามไว้ ทำให้มีแผลเป็นกลางกระหม่อมมาจนกระทั่งปัจจุบัน ลูกสาวลูกยังเป็นคนกินอะไรลำบากตั้งแต่เด็ก เพราะกินเข้าไปแล้วอาหารมักจะลงคอน้อย ทำให้ไอสำลักจนกินอะไรได้ยาก ซึ่งปัจจุบันยังไม่หายแต่ตอนเด็กๆมีผลกระทบมากคือทำให้เขาตัวผอมเหมือนเด็กเป็นตาลขโมย ลูกจึงซื้อยาและแก้ตาลขโมย ยากุมารอ้วนพีมาให้กิน <laughs> ลูกสาวกินไหม
กิน
กินขนาดไหน
หมดขวด
หมดขวดถูกต้องจ้ะ ปรากฏว่าตัวแดงอ่อนไปทั้งตัวเลย ลูกยังใช้วิธีถอนพิษแบบโบราณ เอาเข้าไปฝังในดินทราย ขุดหลุม เอาตัวกลบ เอาทรายปิดเหลือแต่จมูกไว้หายใจ เพื่อให้ดินดูดพิษออก จึงทำให้รอดมาได้ทุกวันนี้ แต่ท่านเขาโตขึ้นได้ขอมาช่วยงานที่วัด ได้ไปกราบลาพ่อแม่พี่น้องญาติญาติทุกคน ญาติญาติต่างดีใจว่าไปเถอะ รีบๆไปซะ ให้ศีลให้พรนำนวยชัย ส่งเสริมและเข้าใจเป็นอย่างดี ว่าให้รีบไปอยู่วัดซะ และอย่างที่หลังจากที่ลูกสาวคนนี้มาอยู่วัดแล้วก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับที่บ้านอย่างต่อเนื่อง คำถาม บุพกรรมใดสามีของลูก ต้องมาพัวพันกับเรื่องการชกมวยเชียร์มวย ตีไก่แข่งม้า สามีของลูกจะต้องรับวิบากกรรมเหล่านี้อย่างไรคะ แต่ว่าปัจจุบันสามีได้เลิกหมดแล้วนะ เหลือแต่เลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่น โดยแยกให้มันอยู่คนละซุม การเลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่นจะบาปหรือเปล่า บุพกรรมใดทำให้ลูกต้องมาพบรักที่สนามมวย และการที่ลูกผสมพันธุ์สัตว์และเอาลูกมันมาขายโดยเฉพาะผสมพันธุ์ม้า ลูกจะต้องรับวิบากกรรมอย่างไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกสาวทั้งสองคนโดนเอาที่ที่ลงทุนทำร้านกาแฟคืน ทั้งที่กระทำถูกต้องทุกอย่าง ครั้นจะฟ้องร้องก็กลัวกฎแห่งกรรมจะคืนเข้าไปก็ไม่ถูกต้อง ควรจะทำอย่างไรดีคะ บุพกรรมใดที่แม่ของลูกตั้งตัวได้จากการพนัน ทำไมไม่รวยจากทางอื่น และตอนที่แม่สะกิดบอกลูกขณะลูกอยู่ในท้องนะ ลูกรู้สึกอย่างไร ลูกได้ช่วยแม่รวยจริงหรือไม่ ทำไมแม่ถึงใจนักเลงไม่กลัวขโมยที่ขึ้นบ้านและโจรก็ไม่กล้ามาปล้นบ้าน แม่และพ่อลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหม มีอะไรอยากฝากบอกบ้างคะ บ้านทั้งสองหลังรวมทั้งสระน้ำมีอะไรสิงอยู่จริงหรือไม่ คุณตาคุณยายลูกพ่อแม่ของสามี4 คนเลย ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่อุทิศไหมคะ บุพกรรมใดทำให้สายสะดือลูกสาวหลุด ตกบ้านจนหัวไปเสียบกับปี๊บน้ำมันก๊าซ ทำไมถึงแพ้ยาจนตัวแดงต้องนำไปฝังและไอสำลักจนกินข้าวไม่ค่อยได้มาจนกระทั่งปัจจุบัน และต้องแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไรคะ ทำไมการเข้าวัดของลูกสาวคนที่สองจึงสะดวกโยธินแบบมากๆนอกจากจะญาติเห็นด้วยแล้วยังอวยพรให้โอวาทอีกด้วย ลูกสาวคนที่สองได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใด เคยเข้าถึงธรรมกายไหมคะ มีหน้าที่อะไรคะ ลูกสาวมีเพื่อนสนิทอีก2 คน ที่สร้างบารมีด้วยกันมา เขาทั้งสามทำหน้าที่คล้ายๆกัน เขาสร้างเหตุด้วยกันมาอย่างไรคะ จึงได้มาทำงานร่วมกันเป็น10 ปีแล้ว หัวหน้าชั้นเคยสร้างบารมีร่วมกันมากับลูกสาวคนที่สอง และเพื่อนสนิท2 คนนี้อย่างไรคะ ตั้งแต่อยู่แก้วโพธรจนปัจจุบัน10 กว่าปีแล้วก็ยังมาทำงานร่วมกันอยู่ในทีมด้วยกันอีกค่ะ ลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาไหมคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
สามีลูกในอดีตคบคนพาลจึงมีเชื้อชอบสิ่งเหล่านี้คือชกมวยตีไก่แข่งมวยเชียร์มวยและสิ่งแวดล้อมก็เป็นอย่างนี้ด้วย วิบากกรรมจะทำให้ไปอยู่ในวงจรนี้อีก และจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย เช่นแข่งม้าก็จะเป็นโรคหอบหืด ตีไก่ก็จะทำให้มีโรคภัยและประสบอุบัติเหตุให้เจ็บป่วย เชียร์มวยก็จะทำให้เราอนุโมทนาบาปเป็นเหตุให้ถูกชกต่อยทำร้ายด้วยเหตุต่างๆชกมวยก็จะทำให้ไปอยู่ในหมู่ของผู้ที่ชอบใช้กำลังในการตัดสินใจ หรือหมู่นักเลงซึ่งเสี่ยงต่อการก่อเวรยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า แม้ปัจจุบันจะเลิกเลี้ยงชนไก่เลิกชนไก่แต่ยังเลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่น จะทำให้มีเชื้อผูกพันและทำให้ภาพในอดีตที่เคยชนไก่นำมาฉายเห็น เป็นกรรมนิมิตก่อนตาย จะทำให้ใจเศร้าหมองต้องไปเกิดเป็นไก่ชนทางที่ดีปล่อยมันไป อย่าไปเลี้ยงเลย แต่อย่าเอาไปปล่อยวัดนะเอาไปโน่น กรมปศุสัตว์นั่นแหละ ลูกและสามีเคยเป็นสามีภรรยากันในอดีตจึงปิ๊งกันทันทีที่เจอ สบตากันบนเวทีมวย การผสมพันธุ์สัตว์ขายโดยเฉพาะพันธุ์ม้านั้น เป็นการพรากแม่ลูกกัน จะทำให้ เรามีเหตุไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ หรือห่างครอบครัวตั้งแต่เด็กต้องอยู่ในวงจรการพนันม้าและวงจรของคนพาลที่ชอบการแข่งม้า จะแก้ไขต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆ แล้วที่ส่วนกุศลให้สัตว์เหล่านั้นบ่อยๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย ลูกสาวสองคนถูกเจ้าของที่เอาร้านกาแฟคืน ทั้งๆที่ทำถูกต้องทุกอย่างและลงทุนไปแล้ว700,000เพราะบุพกรรมเวลาโกรธชอบทวงของคืน ลูกทำตามกติกาสังคมกับคนพาลก็ไม่ได้เป็นการผิดหลักธรรมอะไร แต่ตอนนี้ให้แผ่เมตตาและพูดดีๆกับเขาไปก่อนให้ใช้การเจรจาที่ประกอบไปด้วยปัญญาจ้า ถ้าไม่ได้ผลก็ค่อยใช้กติกาสังคมกัน แม่เคยทำทานในอดีตแล้วอธิษฐานว่า ขอให้มือขึ้นในเวลาเล่นการพนัน ใครๆก็สู้ไม่ได้คือหวังรวยทางลัด กับกึ่งบนบานว่าถ้าถูกจะเอาเงินไปทำบุญดังนั้นชาตินี้จึงทำให้ตั้งตัวได้เพราะการพนัน ตัวลูกเองก็มีเชื้อเหมือนแม่ของลูกจึงทำให้ต้องมาอยู่ในวงจรการพนัน เช่นพนันมวย พนันม้าเป็นต้น ตอนแม่สะกิดลูกตอนอยู่ในท้อง ลูกก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้แม่รวยแต่มีส่วนเสริมนิดหน่อยเท่านั้นแหละ เพราะว่าลูกก็มีเชื้อนะ แม่ใจนักเลงไม่กลัวโจรปล้นบ้าน และโจรก็ไม่ปล้นบ้าน เพราะในอดีตแม่เป็นผู้ชายมีนิสัยนักเลง และเป็นเซียนพนันต่างๆนิสัยนี้ติดตัวมาเลยไม่กลัวโจร อีกทั้งไม่มีวิบากกรรมทางนี้ โจรแม้มาบ้านแล้วก็ไม่มีอารมณ์ปล้น แม่ตายแล้วเป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้าน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีสภาพดีขึ้น พ่อก็เช่นเดียวกันตายแล้วก็เป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้านด้วยกันนั่นแหละ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีสภาพดีขึ้น บ้านสองหลังมี กายละเอียดของพ่อแม่ ซึ่งเป็นภูมิเทวาวนเวียนอยู่แถวนั้น ท่านมีอารมณ์สนุกอยากทักทายผู้คนแถวนั้น จึงมานั่งให้เห็นและก็ทำเสียงให้ได้ยิน คุณตาตายแล้วน่ะเป็นเทพบุตรสุดหล่อไปอยู่ชั้นนิมมานรดี ส่วนคุณยายเป็นเทพธิดาเกิดในวิมานร่วมกันกับคุณตา เป็นภรรยาเหมือนตอนเป็นมนุษย์เพราะทำบุญร่วมกัน และอธิษฐานจิตเขาไปเป็นสามีภรรยากันบนสวรรค์อีก พ่อสามีกับแม่สามีก็เป็นเทพบุตรเทพธิดา อยู่ร่วมกันในวิมานทองเดียวกันของชั้นดาวดึงส์ เพราะทำบุญร่วมกันและอธิษฐานขอให้ได้อยู่ร่วมกันบนสวรรค์ ทุกท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้หมดจึงมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจากเดิม ลูกสาวคนที่สองเคยเป็นทหารนักรบของพระราชาองค์ที่ออกบวชเมื่อพุทธันดรที่แล้ว มีนิสัยเจ้าชู้แต่ภายหลังก็ออกบวชตามพระราชาจนหมดอายุไข เป็นพระ ชอบเทศเป็นพระนักเทศ ชอบชวนคนทำความดีไม่ค่อยชอบนั่งธรรมะ แต่ก็ยังดีได้ดวงสว่างพอประคองตัวรอดไปดุสิตบุรีได้ แต่ก็ยังไม่พ้นกรรมเจ้าชู้ ด้วยบุญที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับญาติโยมจึงทำให้เข้าวัดมาสร้างบารมีกับหมู่คณะได้สะดวก แถมได้รับคำอวยพรจากหมู่ญาติและทุกคนที่บ้าน เสกกรรมปาณาติบาต และเคยบีบคอข้าศึกทรมานข้าศึกด้วยวิธีการต่างๆเช่นทุบซ้อมบีบคอเค้นเข่า ทำให้ชาตินี้ทานข้าวไม่ค่อยจะได้ต้องไอแคกๆเหมือนถูกบีบอยู่ เคยเอาข้าศึกไปฝังโผล่แต่หัวไปทรมาน จึงต้องมาถูกฝังทราย เพราะบุญที่เคยบวชอุ้มเอาไว้จึงทำให้รอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้ง จะแก้ไขให้นั่งสมาธิเยอะๆให้เข้าถึงพระธรรมกายอย่ามัวแต่ขี้โม้ และสร้างบุญทุกบุญให้เต็มที่จะพ้นกรรมเหล่านี้ได้ ชาตินี้ยังเป็นชาติสุดท้ายสำหรับวิบากกรรมดังกล่าวให้อดทนเอาจ้า วจีกรรมยังทำให้นางลูกสาวคนที่สอง <laughs> เป็นฝ้า ในอดีตตอนเป็นทหารมักชอบพูดให้เขาเสียหน้า ขัดคอคัดค้านในที่ประชุม คัดค้านไม่มีปัญหาแต่มีวิธีคัดค้านทำให้เขาเสียหน้านะขัดคอเขา ทำให้บุคคลที่เสนอความเห็นรู้สึกเสียหน้า ให้พูดแต่ปิยวาจาอย่าให้คำพูดเราไปกระทบใคร และมันรับบุญทำความสะอาดสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์หนักก็จะเป็นเบาจ้า ลูกสาวคนที่สองกับเพื่อนสนิทอีกสองคน รวมทั้งหัวหน้าชั้นเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ทั้งหมดเป็นทหารนักรบของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้รู้จักคุ้นเคยกันมาจนกระทั่งมาบวชก็ยิ่งคุ้นเคยกันยิ่งขึ้น ทั้งสี่คนได้มาเป็นนักเทศ ชวนคนทำความดี แต่หนึ่งในสี่นั้นเป็นทหารมหาดเล็กของพระราชาองค์ที่ออกบวช คอยรับใช้ต่างๆไม่ค่อยจะได้ออกไปทำการรบ และก็บวชช้ากับเพื่อน ผมว่าแต่เจ้าชู้ปากหวาน สาวๆติดกันตรึม กว่าจะละบังออนมาห่มจีวรได้ก็ใช้เวลานาน แต่ถึงอย่างไรก็บวชตลอดชีวิต ลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีแบบกองเสบียงกับหมู่คณะมา บางคนสร้างบารมีตามอารมณ์ไม่ต่อเนื่องนักดังนั้นชาตินี้ ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่อย่าขาดเลยสักบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษจะได้พลัดกันเลยจ้า